เฮ้ยห้องน้ำสวยจังเลย เดี๋ยวขอถ่ายหน่อยเด้อ ห้องน้ำค่ะ หนูนากำลังแต่งตัวนะคะ หนูนาพากินพาเที่ยวค่ะ
กำลังแต่ง
โอ้โหนี่มันอ่างอะไรวะ ไม่เคยเห็นตั้งแต่เกิดมาเป็นผู้เป็นคนนะ สวยมากเนาะ หนูนาแต่งเด้ ยายจะ ยายจะ ถ่ายเอาเจ้าแต่งหน้าน่ะ หนูนารู้สึกค่อยเอาสบู่ให้เจ้าอยู่บ่
ค่ะ รู้สึก
นี่ตรงนี้เจ้าต้องทามากไว้นานๆมันถึงจะออก
หมักไว้เลยเหรอยายตรงนี้หมักไว้เลยเหรอคะ
อืมสบู่
สบู่ไข่มุกดำ
ที่ยายอ่ะให้นะเออ
หน้ายายขาวเนาะยายดีนะ
แล้วก็ครีมอ๋อเขาใช้เยอะแยะ
ของเฮาเนี่ยเดสะเถาไปแว่หน่อย
อืมใกล้จะออกแล้วเขาก็ให้อยู่บ่แม่นบ่ พี่ติ๋วให้ไหม
ๆไม่
เขาแจก YouTube ทุกช่อง
สบู่แบบไหน
สบู่ไข่มุกดำ
ไม่ไม่ได้
เอาวันนั้นแม่โจ้ก็ให้นี่
ไอ้เจ้ามันซื้อเอาของเป้
อ๋อเขาใช้ของเป้อ๋อ
ของของของ
เขาอยากเสียเงินเนาะ
ไม่ใช่ แกไม่รู้
แต่ยาแต่ใช้ของยายน่ะก็ต้องเอ่อ จ่ายได้ค่าคอมเหมือนกัน เขียน
สบู่ไข่มุกดำคุณยาย
สบู่ไข่มุกดำยายค่ะ
ค่ะ
นี่ของข่อยนะว่าแม่น
แมนค่ะ
ดำบ่
จะใช้ของเป้อยู่ใช่ไหม
ข่อยบ่ได้ใช้แม่แมวใช้
เดี๋ยวค่อยจะเอาสบู่ไข่มุกดำให้เจ้าค่ะกลับ
นี่มาของข่อยนี่
เจ้าใช้สบู่อย่างเดียวก็พอ
หมักไม่ได้เหรอยาย
อืม
หมักไม่ได้ใช่ไหมคะ
อ่ะถ้าใครไม่เชื่อฮะนะอ่าของชิดกับอันตาอ่อนนี่ใช้ของยายเลย
บอก
อืมถ้าบางคนเขาก็ไม่เชื่อนะ
อืม จ้ะหนูน่ากำลังใช้อยู่
อืม
ต้องให้เขาทำต้องให้เขาใช้เอง
ค่ะ
จริง
ไปไปเอาน้ำปะไปซื้อน้ำ
น้ำอะไร
น้ำกิน
อ้าวก็เข้าไปกินร้านอาหารก็ซื้อตรงนั้นก็ได้
เพิ่นเรียกเพิ่นเรียกหรือเพิ่นให้ซื้อเพิ่น
ไม่ได้เลี้ยงได้จ่ายเองได้
กินอ๋อโอเค
ใช่ไหม
ซื้อเอาเองกินเองจ่ายเอง
อืมเราไม่ได้เลี้ยงเราก็อิ่มเลยเราจะกินไปทำไม
อ๋อ
แต่ว่าค่อยยังไม่ได้กินข้าวอ่ะค่อยต้องไปกินข้าว
ยายยังไม่กินข้าว
เออไปเราไปเข้าเข้าเซเว่นไป ไปไหมหนูนา
ค่ะไปเดี๋ยวแต่งสวยก่อนหนูซื้อแล้วสองอันแล้ว
ซื้อน้ำ
หนูนางงว่าเขาอยากสวยก็มีคนทักตลอด ไม่มีเวลาแต่งหน้าบอก
ไม่มีเวลาแต่งหน้ามาค่ะตอนมา
นั่งมาทำไมอยู่ที่รถแต่งมาเลย
หลับค่ะ
โอ้ยมันสะเทือน
มันสะเทือน ก็เลยหลับแทน
มันหลับ
ยายอากาศข้างนอกเลย
มันสั่นสะเทือนเลยยายไปไปข้างในได้หมดยาย
ไปไปไป ไปไป
อ่าไปข้างในข้างนอก
ไปเอาน้ำซื้อน้ำก่อน
โอ้ยห้องน้ำนะนี่ ห้องน้ำหรูเลยค่ะยายไม่เคยเห็นยายขอถ่ายเอาจากบิดหนึ่งเนาะ ห้องน้ำหรือบ้านเนาะ
รักว่าดังมัน
ฮะ
มาดามรองก็มาทุกคน
อ๋อมา
เป็นไงครับ ก็เป็นซึมซึมสาวๆวินวินเซเซ่เป็นเมเมอยบ่มีแห้งบ่กระตือบ่ฟิตปังเลย
บลือล้น อ๋อฟิตฟังอยู่
เออ
เดี๋ยวแป๊บนึงเขาเข้าห้องน้ำ
เป็นไงบ้างครับอาการ ยายรอง
ก็กินกาแฟนะ กาแฟ อ่ากาแฟที่เราชงกินนี่นะ
ยังไหวใช่ไหม
ไม่ใช่กาแฟไฟเด้อ
เหนื่อยไหมตอนนี้
ก็ไม่เหนื่อยเท่าไหร่แต่ยังปวดแขนนี่นิดหนึ่ง
เออ มาเป็นยังครับมืออื่นเดี๋ยวผมพาเตะ ซ้อมไปเลยเจ้ามือเลี้ยงในห้อง
มืออื่นคงไม่ได้เต้นดอก มันขึ้นที่
อ๋อแต่ดีดีขึ้นกว่าเมื่อวานนะดีกว่าเมื่อวานเนาะยายเนาะ
อ่า จ้ะ
โอเคไปกินข้าวเลย
ไปกินข้าวยังอ่ะ
เนี่ยผมจะกินก๋วยเตี๋ยว
กินก๋วยเตี๋ยวไหน
เนี่ยเจียงเจียง
ไหน ไหน
นี่เจียงเดี๋ยว
อ่ะเราจะไปกินอะไร
ไปกินก๋วยเตี๋ยวมา
ไหนตรงไหน
โอ้ก๋วยเตี๋ยวอยู่ไหน
ไปกินข้าวก็ได้เลยนี่แม่มันมีทุกอย่างมาเลือกเอา
ตอนนี้ห้องน้ำนี่สวยจังเลย นี่ห้องน้ำนะถ้าใครมาตรงนี้นะ จะเห็นห้องน้ำค่ะ เดี๋ยวไปกินข้าวกันเนาะ กาแฟด้วย อ๋อ เลยกินข้าวเสร็จแล้วก็สั่งกาแฟเลยเอาเข้มเข้ม ต้นอะไรเนาะอันนี้คืองามใช่ไหม อ๋อต้นอันนี้เขาก็เอามาปลูกเนาะ ต้นที่เอ่อ
อะไรเดี๋ยวหนูจะเอามาให้
กับตันนะ มีข้าวผัดไหม ข้าวผัดมา หาเอง
สวัสดีค่ะป้าจำลอง
อ่า
ได้อะไรกินคะ
ป่านนี้ทั้งเจอนับดาว
<laughs> ตื่น
ลูกกับตันนี่
พี่ต้นอ้อสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่ต้นอ้อ
สบายดีไหม
สวัสดีค่ะ
โอ้โห
แม่จะกินก๋วยเตี๋ยวบอก
อีกอะ
ยังบ่ทันได้อันนั้นเดียวก่อนเพราะว่าสองคนนั้นไปรับปู่ไม่ใช่เหรอ
อ้าว
จ้าเอให้ยายกินมั่งดิ
สวัสดีแม่
น้ำดาว
แบ่งยายได้ไหม แบ่งยายได้เปล่าข้าวติดแล้ว
สบายดีไหม
สบายดีค่ะ
บ้านเสร็จยัง
ยังไม่เสร็จเลยค่ะ
ฮะ
ไม่เสร็จง่าย <laughs> ช่างคนเดียว
คนอีหยังน้อยก็ได้
น้อยบอก
กินข้าวหรือเปล่า
<laughs> กินค่ะ แต่ตัวเล็ก
ไหนมาดูอันนี้ กินอะไรอ่ะกัปตัน
ข้าวขาหมูครับแม่
กัปตันลำซิ่งนะคะอันนี้ก็ YouTube ทั้งหมดค่ะ กินข้าวเนาะ พักกินข้าวเที่ยงค่ะ อ๋อค่ะ สวัสดีค่ะ พักกินข้าวเที่ยงจะกินอะไรก็สั่งเอาเองนะคะ มันมีแต่ข้าวขาหมูบอก อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ยายหน่อยนะคะ กัปตันก็นั่งอยู่นั่นอันนี้ภรรยากัปตันค่ะ อืม นี่ภรรยากัปตันเดี๋ยวให้ดูนะน้อยน้อยปานสาวช้ำน้อย เนี่ย ไหนดูหน้าโชว์หน่อยสินี่ ภรรยากัปตันนะคะอันนี้ก็นับดาว อันนั้นที่นั่งกกๆอยู่กับกัปตันนะคะ นากดัชนีโอ้ยังมาทันนะไปหา
แม่ได้อะไรกินมา
เดี๋ยวไปหาเอาเอง นั่นสวยจังเลย เดี๋ยวดูกัปตันเนาะ เดี๋ยวไปหาเลือกเอาก่อน ว่าจะกินอะไร มีอะไรกินเอ่ย
อันนี้ที่สั่งไว้
มีแต่ข้าวขาหมูบ่ อะไรมั่ง
มีมีขาหมูมีมันไก่
เฮ้ยมึงลองกินข้าวกันยัง
เฮ้ยทันใจ คืนนี้คืนนี้เราไปปะ
ไป โอ้ยผมไม่มีตังค์
ฮะอยู่นี่
ไป ไปแปะกับเขาได้
นี่นี่นี่ ตะวันแดงไปมะ
โอ้โห เดี๋ยวจำลองชวนไปเที่ยวตะวันแดงครับ เอฟ ซี มันยังไม่เปิด
ก็บางแพ บางแพเราเคยไปนะ
เออเลย
ลืมหรือยัง
ชุมแพ
แซ่บบ่
อืม
นี่อยู่ตอนกูจับยวน
อืม กูจำต้องคน
บ่
ยายจำลองเห็นได้ข่าวว่าร้องเพลงมาตลอดทางเลยเหรอ
ใครบอกน้องอ้อพุ่น
อืม
ขอจบคลิปแค่นี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดจับตะไคร้กดกระดิ่งให้ยายด้วยค่ะ
ยายจำลองก็มานะ
ขอบคุณทุกช่องนะคะ
เมื่อวานนี้ยายจำลองไปฉีดวัคซีนก็เลยไม่ได้ไปคนถึงเนาะ
โอ้บไปอยู่แล้วมันเจ็บแขน อืม